พาชมพระอุโบสถ โบสถ์สมัยพระนเรศวรมหาราชครับนี่ครับโบสถ์มหาอุด ทรงสำเภาทอง
เรื่องเที่ยวประเทศไทย
นี่ครับ นี่คือด้านใน นี่พระอาจารย์ที่ปกครองวัดราชบรรทม เดี๋ยวจะพาชมด้านนอก ชมด้านในไปแล้ว เราต้องหาชมด้านนอก นี่ครับ สูงสำเภาทอง อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ่อโพงครับ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โบสถ์แห่งเดียวในประเทศไทยครับ โบสถ์มหาอุด ที่สร้างขึ้น ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช